เฮ้ยมาหิวข้าวจังเลยไปหาข้าวกีดีกว,ว่าล่ะวายจ้ะเอาไวนะฉันฉันกำลังจะเทศานาเลยไอ้มันามาตรงนั้นวนะน่ะเฮ้ยข้าว่ามันมาหาพวกเราหน่หน่าเลยนะมันไม่ใช่ขี้เปื่อยเล่นแม่งเลย <laughs> เดยงขอขขออนุญาตหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวส่งโลเคชั่นให้ขอขอดดวนดเลยดวนดเลยเฮ้ยเอ้าวีมันทำอะไรเถวนี้วังฉันฉันฉันโดนตัวตาัดตาลาลาลานะ นักยาตายยงคนมาแล้วครับรับกี่ขวดดีครับผมขอขอ,ขอสองขวดครับขอสองขวดครับ,รบขอขอไม่แพงนะครับได้ครับได้ครับราคามีสภาพกำลังใหม่ครับเพื่ ไม่มีมึงไม่รู้รวะน้ำยาตายงคนอ่ะบางขวดแม่งก็ใส่ผงสักฟอกนะเว้ยบางขวดก็ใส่น้ำยาล้างจานเว้ยบางขวดก็ใส่ผงชุนรถนะเว้ยกระทิงเป็นหมอเถื่อนกูยังไม่พูดเลยหิวแล้วเลื่อนรดเลือเล่อนรถเอาอ่ะเขาไว้ใช้สูตรคาถาแปดร้อยมึงใช้แค่ 500. ออห้าร้อยเองเฮ้ยยังไงวะเฮ้ยไหนลองหิวให้ดูนดหน่อยสิ